สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย channel ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกับแอดในช่วงบะอ่าช่วงเที่ยงนะคะ ของมื้อวันที่ สิบแปด เดือนกุมภาพันธ์ค่ะ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะพี่น้องค่ะมื้อนี้นะคะแอดภาพพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนค่ะ มาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะ จากหลวงพ่อสุค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้เป็นแนวทางตำลาวนะคะ พี่น้องคะแนวทางของหลวงพ่องวดที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ โตวิ่งรูดบ่เข้าจับคู่บ่เข้านะคะแต่ว่าที่เข้าคือเข้าเลขวินนะคะ เลขวินของหลวงพ่อเข้าทั้งสี่ตัวค่ะมี อ่า สี่หนึ่งหกเจ็ดนะคะ เลขวินมีสี่ตัวเข้านะคะพ่อแม่พี่น้องคะเข้าสี่ตัวมาสองเทื่อแล้วสำหรับเลขวินนะคะพ่อแม่พี่น้องคะเอามื้อนี้นะคะ แนวทางของหลวงพ่อสุค่ะสิได้มาเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะกราบนมัสการนะคะหลวงพ่อคะ
มาเริ่มเลยเด้อ
จ้า
อ้าวงวดที่ผ่านมาหลวงพ่อก็ โอ้ยพลาดไปเนาะ เอฟซีทั้งหลายก็ได้ <laughs> ขออภัยหลายๆเด้อหลวงพ่อก็บอกว่ามัน ฮัลโหล
จ้า
เออ
ค่ะ
หลวงพ่อก็บ่คิดว่ามัน ไปเลขวิ่งรวดนะเนาะ
ค่ะ
มันก็มีหลุดมีบ่หลุดเลขก็ได้แต่ว่าตัววินมันเข้าอยู่บัดนั้นตัววินเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ตัววินมันกลับมาอยู่
ค่ะ
อืม เอาวัดประจำวันที่วันวันพุธที่สิบเก้ากุมภาพันธ์เอาไหมบัดเนี่ย วันนี้ขั้น
ค่ะ
ขั้นตูนว่ามาแล้วมาด่าหลวงพ่อรถ
โอ้ มีศูนย์ติคะหลวงพ่อ
<laughs> โทรมาด่า มั่นใจปานนั้นล่ะ
เออค่ะ
อืม อัน วันนี้เด้อวันนี้แอปเด้อ
จ้า จ้า
อ่า ขอฝากให้ เอฟ ซี ทั้งหลายให้มั่นใจในงวดเนี่ยเลขหลวงพ่อน่ะคันมันมันหลุดงวดนึงแล้วมันสิเข้ารถบัดน่ะ
ค่ะ
อืม เลขวิ่งรวดน่ะ อืม
ค่ะ
เอาเอาวิ่งก่อนได้แอปเด้อ
ค่ะ
เอาตัววิ่งก่อน เจ็ดสองสามสี่หนึ่ง
เจ็ดสองสามสี่หนึ่งค่ะ
อืม มานี่วิ่งรูด
วิ่งรูดค่ะ
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปดค่ะ
สามสามตัวมาสองตัว
ค่ะ
สามตัวมาสองตัวกอดก็กันมาให้เขาละมันเกิดมันเกิดเป็นอย่างนั้นนั่นเลขของพ่อนะ
ค่ะ
เด่นศูนย์เด้อวิ่งกลมวงกลมศูนย์วิ่งโลดศูนย์ย่างเราได้งวดนะ
อืม ค่ะ
เอาแปดเก้ากับแปดเป็นตัวร่องศูนย์
ค่ะ
แต่ว่าหลวงพ่อก็มักซ้ำกันนี่แอด
ค่ะ
มักซ้ำกันแต่ว่าศูนย์นี่มักหลายกว่านะ
ค่ะ
เด่นศูนย์เลยนะงวดวิ่งลูดศูนย์
ค่ะ ค่ะ
อ่าวิ่งลูดศูนย์เลยเอาบาเน่ก็จับคู่เถอะ
ค่ะ
เดี๋ยวเด้อ
ค่ะ
จับคู่หลวงพ่อเฮ็ดไว้อยู่ไสเนาะจับคู่ถึงมันก็เอามันแม่นบ่เหรอเลขให้ว่าหัน
เอา
เอาแม่นอยู่ดอกศูนย์แม่นอยู่ดอก
<laughs>
มึงมันกระดาษมันหลายหน้า
ค่ะ
เดี๋ยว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 กันเด้อ
ค่ะ
เอาว่างว่าหัน
ศูนย์เก้าแปดค่ะรูดค่ะ วิ่งรูด
เออเออเอาแม่นอยู่ดอกถึงอยู่ดอกมานี่จับคู่ให้ก็ที่จับไอ้อันนี้บ่เนี่ย
ค่ะ
จับเดี๋ยวเด้อ
ค่ะ
จับคู่แอด
ค่ะ ค่ะ
จับคู่เด้อ
ค่ะ
จับคู่ศูนย์
ค่ะ
ศูนย์ศูนย์เก้าเก้าศูนย์เอ้ยศูนย์เก้า
ศูนย์เก้าค่ะ
ศูนย์แปด
ศูนย์แปดค่ะ
อืมศูนย์ศูนย์เก้าแล้วก็ศูนย์แปดแล้วเนาะ
ค่ะ
แล้วก็ศูนย์ศูนย์เก้าศูนย์แปดเดี๋ยวกันเด้อ
ค่ะ
ศูนย์เก้าศูนย์แปดเดี๋ยวหลวงพ่อเบิ่งตัวเลขก่อนตัวเลขที่ที่ลงให้ก่อน
ค่ะ
ศูนย์เก้าศูนย์แปดศูนย์ห้า
ศูนย์ห้าค่ะ
ศูนย์สี่
ศูนย์ห้าศูนย์สี่ค่ะ
ศูนย์หกศูนย์สอง
ศูนย์หกศูนย์สองค่ะ
อ่าศูนย์ห้าศูนย์สี่แล้วศูนย์หกศูนย์สองแล้วเนาะ
ค่ะ
ศูนย์สองเลขหลวงพ่อว่านี่ก็ที่ก็คือที่นี่พอดีละที่หาคู่เด้อว่านั่น
หกคู่ค่ะ
ห้าหรือหก
หกค่ะ
ศูนย์เก้าศูนย์แปดศูนย์ห้าศูนย์
ศูนย์สี่ศูนย์หกศูนย์สอง
ศูนย์หก ศูนย์สี่ศูนย์สองเนาะ
ค่ะ
เออมีหกคู่
ค่ะ
อ๋อ คือที่นี่ตอนนี้เราอันเลขว่าแต่ว่าหลวงพ่ออยากให้แบบว่าอยากให้จับเอาเองจับเอาเองคือเขาละแต่
ค่ะ
แต่ว่าหลวงพ่อเด่นให้ศูนย์วันน่ะเด่นให้ศูนย์วิ่งลูดศูนย์เลยนะวงกลมเลยศูนย์หนึ่งแอด
ค่ะ
มาที่ตัวตัวที่วงกลมให้เลขสองตัวเนาะ
จ้า
จะมีที่ศูนย์ศูนย์สี่
ศูนย์สี่ค่ะ
ศูนย์แปด
ศูนย์แปดค่ะ
ศูนย์เก้า
ศูนย์เก้าค่ะ
อืมแล้วก็แล้วก็ศูนย์ศูนย์สอง
ศูนย์สองค่ะ
อืมศูนย์สองเอานี่นี่เท่านี้ละเลขที่จับคู่ให้เด้อ
ค่ะ
ที่ที่หลวงพ่อวงกลมให้เนาะ
ค่ะ
นอกนั้นก็ให้แอปทั้งหลายไปไปจับเอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อ
ค่ะ
เนาะเนาะเอฟเนาะอันเนาะแอดเนาะเนาะให้ เอฟ ซี ทั้งหลายไปไปพิจารณาเอาเนาะแอดเนาะ
ค่ะ ได้ค่ะ
อืมอืมแล้วก็ ครับก็คงที่นี่แค่นี้เลขหลวงพ่อมื้อนี้เนาะ
ค่ะหลวงพ่อ
อืมครับคือว่ามันก็เหมือนพอนี้แนวตัวที่ให้นะ
จ้า
อืมบานี้ก็วงกลมมันวงกลมกับวงกลมเบิดแล้วเนาะแอดเนาะ
ค่ะ
มาบานี้ก็บานี้ท้ายที่สุดนี่ก็หลวงพ่อก็ที่ขออวยพรให้ไว้โตเด้อ
จ้า
อ้าวรัตนัตยานุภาเวนะขอให้พุทธพระธรรมพระสงฆ์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายมาดลบันดาลให้ เอฟ ซี และแอดพวกเป็นสื่อกลางข้างตัวเลขให้มีโชคมีไส้ไปพร้อมๆกันกับเลขหลวงพ่อหลวงพ่อคิดว่างวดนี้มันหลุดไปงวดนั้นงวดนี้ก็ต้องเข้า
ค่ะ
เข้าแน่นอนเพราะว่าเลขหลวงพ่อเป็นแบบนั้นถ้ามันหลุดงวดนึงแล้วมันที่เข้าแต่ว่าตัววินนี่มันมันก็ยังบ่หลุดอืม
ค่ะ ค่ะ
หลุดแตะเลขหลุดแตะเลขวิ่งลูดว่างั้น
ค่ะ
อืมแต่ว่างวดนี้รับรองให้เลยเด้อศูนย์เนี่ยศูนย์เนี่ยตัวศูนย์ตัววงกลมเนี่ย
ค่ะ
วิ่งลูดเอาเลยมั่นใจมั่นใจเลยเอาเลยบ่ต้องสงสัยเลยนะ
ค่ะ
อ่าเอาขอเจริญพรขอให้โชคปังปังปังรวยๆไปพร้อมกัน
ค่ะ
งวดวันที่สิบเก้านี่ละ
ค่ะ
ที่ฮอดนี่ละให้มีเงินมีทองได้ได้โชคได้ลาภน้ำเลขหลวงพ่อทุกคนทุกคนเด้อขอให้มีโชคลูกหลานทุกคนขอให้ร่ำรวยให้ให้ปังทุกคนทุกคนเด้ออ้าว
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอเจริญพร
กราบนมัสการนะคะ สาธุค่ะ ขอบคุณค่ะ
อืมอืม
สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะพี่น้องคะแนวทางจากหลวงพ่อสุนะคะ แนวทางตำลาวนะคะมืออื่นเลขวินของหลวงพ่อค่ะมีเจ็ด สอง สาม สี่ หนึ่งนะคะเลขวินเจ็ด สอง สาม สี่ หนึ่งวิ่งรูดศูนย์ เก้า แปดหลวงพ่อเราเน้นที่ศูนย์ค่ะพี่น้องคะหลวงพ่อว่างวดนี้ถ้าผู้ใดบ่ซื้อติดศูนย์นี่คือบ่ได้เลยนะคะพี่น้องคะต้องมีศูนย์ค่ะ จับคู่นะคะมีศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า ศูนย์ สี่ ศูนย์ หก ศูนย์ สองค่ะหลวงพ่อเราเน้นอยู่ที่ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ ศูนย์ สองนะคะพี่น้องคะแคปหน้าจอนะคะ เอาบัดนี้นะคะเป็นแนวทางของหลวงพ่องวดที่ผ่านมานะคะ จับคู่บ่เขาวิ่งรูดบ่เขาแต่ว่าเขาเลขวินนะคะเลขวินมี สี่ หนึ่ง หก เจ็ดเขาทั้งสี่โตสำหรับเลขวินนะคะพ่อแม่พี่น้องคะ นี่เด้อพี่น้องเด้อแนวทางอ่า ของหลวงพ่อนะคะ เบอร์นี้บ่แม่นเด้อพี่น้องเด้อเป็นเบอร์นี้นะคะแอดเขียนผิด นะคะพ่อแม่พี่น้อง แคปหน้าจอนะคะพี่น้องคะแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางจากหลวงพ่อสุนะคะตำลาวนะคะพ่อแม่พี่น้องคะจังใดก็อย่าลืมนำไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางค่ะพี่น้องคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนค่ะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะแล้วก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณสำหรับข้อมูลแนวทางในคลิปนี้นะคะขอขอบบุญขอบคุณแนวทางจากหลวงพ่อสุค่ะพี่น้องคะแอดก็สิได้ขอโตล่าพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนไปก่อนนะคะพี่น้องคะเอาไว้พอกันใหม่ก็ไปในคลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ